สังเกตจิตเสมอ จะเข้าใจธรรม พุทธทาสภิกขุ ผู้ที่คุ้นเคยกับการสังเกตจิตเท่านั้นที่จะเข้าใจธรรมะได้ดี การสนใจสังเกต พินิจพิจารณาอยู่เสมอ ทุกคราวที่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับใจ ที่เป็นความทุกข์ หรือเป็นความสุขก็ตาม ผู้ที่มีความคุ้นเคยกับการสังเกตในเรื่องทางจิตใจเท่านั้น ที่จะเข้าใจธรรมะได้ดี ผู้ที่เพียงแต่อ่าน ไม่สามารถที่จะเข้าใจธรรมะได้ บางทียิ่งไปกว่านั้นก็คือจะฝืน แต่ถ้าเป็นผู้ที่พยายามสังเกต เรื่องเกี่ยวกับจิตใจของตัวเอง โดยเอาเรื่องจริงในใจของตัวเองเป็นเกณฑ์อยู่แล้ว ไม่มีทางที่จะฟั่นเฟือน จะเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า ความทุกข์และความดับทุกข์ได้ดี พุทธทาสภิกขุ ที่มา ธรรมกถา หัวข้อเรื่อง ความว่าง เมื่อ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้า จากหนังสือ แก่นพุทธศาสตร์ จะเห็นธรรม รู้ธรรม อย่างแจ่มแจ้ง ต้องศึกษาจากข้างในจิตใจ และร่างกายนี้ พูดมาแล้วหลายสิบครั้ง ว่าเรียนจากข้างใน ดูจากข้างใน ไม่ใช่ว่าจากสมุดจากหนังสือ จากตำรา จากพระไตรปิฎก มันเป็นเพียงเล่าเรื่องไว้ ให้ฟังสำหรับเราจะศึกษา แล้วเอาไปเรียนจากข้างใน พระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน ข้อ นั่นนะ เป็นคำบรรยาย คือบันทึกของไอ้สิ่งเหล่านี้ ตามันจะบอกให้เห็นชัด หรือรู้สึกด้วยจิตใจ ไม่ได้ เราต้องเอาเรื่องนั้นน่ะ ศึกษาเข้าใจดีแล้ว ก็ไปใช้เป็นเครื่องมือ เรียนจากข้างใน ดูจากข้างใน ศึกษาจากข้างใน ในจิต ในชีวิต จึงจะพบไอ้ตัวจริง โอ้ มันอยู่อย่างนี้ ความทุกข์อยู่อย่างนี้ เห็นให้เกิดทุกข์อยู่อย่างนี้ วิธีดับก็คืออย่างนั้น นั้น ฉะนั้น อย่าลืมเสีย ที่ว่าจะต้องเรียนจากข้างใน พูดได้เหมือนกันว่า หนังสือเล่มข้างใน อย่าอ่านแต่หนังสือเล่มข้างนอก ขอให้อ่านหนังสือเล่มข้างใน ที่มีอยู่ในจิตใจ ในหัวใจหนังสือนั้น เป็นหนังสือภายใน บรรจุไว้ทุกเรื่อง เช่นเดียวกับพระไตรปิฎกนั่น เป็นบันทึกของเรื่องเหล่านั้นไว้ แต่เรื่องตัวจริงอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้น เราจึงหาไม่พบในพระไตรปิฎก ไอ้ที่เป็นตัวจริง พบแต่บันทึกเรื่องนั้นๆ เราว่าอย่างนั้น ทีนี้พอเรามองเข้าไปข้างใน มันจะพบตัวจริงทั้งหมด เรื่องทุกข์ก็ดี เหตุให้เกิดทุกข์ก็ดี ความดับทุกข์ก็ดี ไอ้ทางให้ถึงความดับทุกข์ก็ดี มันอยู่ข้างใน ในร่างกายที่ยาวเพียงวาหนึ่งนี้ มีโลกทั้งหมดอยู่ในนั้น มีเหตุให้เกิดโลกทั้งหมดอยู่ในนั้น มีความดับสนิทแห่งโลกอยู่ในนั้น มีทางถึงความดับแห่งโลกอยู่ในนั้น นี่ ฟังถูกไหม ที่ว่ามีโลก มีจักรวาล มีทั้งหมดอยู่ในร่างกายที่ยาววาหนึ่ง เพราะว่าไอ้เครื่องให้รู้โลกน่ะ มันอยู่ในร่างกายนี้ คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ มันอยู่ในร่างกายนี้ ไอ้ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่มันจะทำให้โลกมีขึ้นมาได้ มีความหมายขึ้นมาได้ อย่างที่พูดแล้วว่า ถ้าเผอิญเราไม่มี ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ หกอย่างนี้ มันก็จะมีอะไร มันก็ไม่มีอะไร เพราะมันรู้สึกไม่ได้ แต่เพราะมีตาหู จมูกลิ้น กายใจ มันรู้สึกอะไรได้ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านั้นมันจึงมีขึ้นมา เพราะความรู้สึกของตา หู จมูกลิ้น กายใจ ดังนั้นจึงมีความถูกต้องที่จะพูดว่า โลก เหตุให้เกิดโลก ความดับสนิทแห่งโลก หรือทางถึงความดับแห่งโลก มีอยู่ในร่างกายนี้ ที่ยาวเพียงวาเดียวนี้ ที่ยังเป็นๆนะ ที่ยังไม่ตายนะ ทีนี้ ความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับแห่งทุกข์ ทางถึงความดับทุกข์ ก็มีอยู่ในร่างกาย ที่ยาววาหนึ่งนี้ ที่ยังเป็นๆอยู่นี้ นี่ เรียกว่า ให้ดูข้างใน ให้มองเข้าไปข้างใน แล้วจะพบตัวจริง ในพระคัมภีร์ ทั้งหลาย มีแต่บันทึก บันทึกเรื่องราว คำบรรยายที่มีคนพูดบรรยายไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ พระพุทธเจ้า เมื่อขึ้นไปถามพระพุทธเจ้าด้วยเรื่องอะไร ท่านก็ตอบอย่างนั้นนะ แต่ตัวจริงของเรื่อง อยู่ในใจ ในชีวิตของคน เดี๋ยวท่านตอบเป็นคำพูด เป็นเรื่องราวของสิ่งเหล่านั้น นี้เราก็เก็บไว้เป็นบันทึก เป็นพระคัมภีร์ เป็นบันทึกของเรื่องราวเหล่านั้น บันทึกของเรื่องที่มีอยู่ในชีวิต จิตใจของคนแต่ละคน อย่าลืม จะศึกษาธรรมะ ต้องศึกษาจากข้างใน ต้องมองเข้าไปดูจากข้างใน แล้วก็มีการตั้งต้นขึ้นมา อย่างไร เป็นความทุกข์ ได้พูดตั้งแต่การพูดครั้งแรก แล้วว่า กขอกกา ของธรรมะนั้นคืออย่างไร จะต้องรู้ อายตนิกธรรม ห้าหมวด หมวดละหกอย่าง รวมเป็นสามสิบอย่าง ทั้งหมดนั้น มันอยู่ในใจ อยู่ในชีวิต อยู่ในร่างกายนั่น พอรู้เรื่องเท่านั้น ก็เห็นสิ่งเหล่านั้น แล้วก็จัดการกับสิ่งเหล่านั้น อย่างถูกต้องตามวิธี แล้วความรู้สึกที่เป็นทุกข์ มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ความดับแห่งทุกข์ ก็อยู่ในร่างกายนี้ เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมา มันก็ทำผิดในร่างกายนี้ ความดับทุกข์ มันก็อยู่ในร่างกายนี้ และการปฏิบัติก็ปฏิบัติให้ถูกต้องในร่างกายนี้ ด้วยจิตใจนี้ เรื่องธรรมะนี้ มันเป็นเรื่องของจิตใจเสียมากกว่า แม้ร่างกายจะพิการ แต่จิตใจไม่พิการ ก็รู้ธรรมะได้ เท่ากัน พุทธทาสภิกขุ ที่มา ธรรมบรรยายหัวข้อเรื่อง กาลเวลากับชีวิต อบรมนักศึกษาวิทยาลัย ครู สงขลา พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หมายเหตุ พระพุทธองค์ตรัสถึงเรื่องนี้ที่มีในพระไตรปิฎกว่า อันหนึ่ง เราบัญญัติโลก ความเกิดแห่งโลก ความดับแห่งโลก และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งโลก ในร่างกายที่มีประมาณวาหนึ่ง มีสัญญา มีใจ นี้เอง ทุติยโรหิตัสสสูตร พระไตรปิฎกภาษาไทย อริยสัจสี่ และมหาวิทยาลัยของพุทธศาสนา มีอยู่ที่ไหน ความทุกข์ นั้นก็อยู่ในคน คนเป็นทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์อยู่ในคน ก็ได้แก่ ความโง่ของคน ความอยากของคน ความยึดมั่นของคน ทีนี้ ภาวะที่จะดับทุกข์ ที่เป็นความดับทุกข์ ที่ไม่มีทุกข์นั้น ก็ต้องอยู่ที่ตัวความทุกข์ ความทุกข์อยู่ที่ไหน ต้องดับที่นั่น ฉะนั้นจึงอยู่ในคน และคนจะต้องปฏิบัติ ฉะนั้น การปฏิบัติก็อยู่ที่เนื้อ ที่ตัว ที่กายวาจา ที่ใจของคน เพราะเหตุนี้เอง พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า โลกก็ดี เหตุให้เกิดโลกก็ดี ความดับแห่งโลกก็ดี ทางให้ถึงความดับแห่งโลกก็ดี ตถาคตบัญญัติไว้ในกายที่ยาววาหนึ่ง ซึ่งมีพร้อมทั้งสัญญาและใจ ฉะนั้นเราจึงถือว่า ในร่างกายของคนเป็นๆนั้น คือ มหาวิทยาลัยของพุทธศาสนา เรื่องอริยสัจเป็นเรื่องจริง หาที่อื่นไม่พบ นอกจากจะหาในคนที่เป็นๆ ถ้าไม่เคยฟังมาอย่างนี้ ก็จงฟังเดี๋ยวนี้ และก็พยายามคิด พิจารณาให้เข้าใจ ในเรื่องที่เรียกว่า อริยสัจ พุทธทาสภิกขุ ที่มา ธรรมบรรยาย หลักพระพุทธศาสนา ครั้งที่ห้า วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หัวข้อ พระธรรมกำมือเดียว อบรมผู้ที่จะเป็นผู้พิพากษา ณ ห้องประชุมของกระทรวงยุติธรรม เผยแพร่เรียบเรียงโดย เพจเฟซบุ๊ก พุทธธรรมพุทธทาสภิกขุ โดย ทอจุด สอจุด ปัญญา วุฒโธ